สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ ก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนดูแลไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใด หรือว่าอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพียงใด เราก็พร้อมที่จะดูแลให้การช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ดำเนินการเผาถ่านเพื่อผลิตน้ำส้มควันไม้ และขนย้ายปุ๋ยหมักนะคะ ที่ได้จากการเลี้ยงสุกรแบบธรรมชาติหรือว่าสุกรหลุม เพื่อใช้ทดแทนปุ๋ยเคมี ภายในศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา 28 กรกฎาคม 2565 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในโครงการ 70 พรรษา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เทิดไท้องค์ราชัน ณ ตำบลท่าสวรรค์ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลยนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน โดยตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายในระยะที่ 6 ในการบังคับใช้ 5 มาตรการหลัก ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ โดยชุดตรวจของเราได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมและเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดต่อไป ณ ตลาดอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสค่ะ เดี๋ยวไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ